โอ้โห
ชีบีจะแกะเลย
สวัสดีครับขณะนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่ง ครับ ครับเช้ามากครับ
ต้องตื่นแล้วนะคะเพราะวันนี้เราจะไปเรียนกันค่ะ
เรียนอะไร
เรียนเต้น pole dance แบบใน เอ็ม วี ลิซ่า
Beef anybody coming gunning for my man. Gonna catch a case, gonna be my hand. Bam, bam, bam.
อ๋อเหรอ
ก็คือหลายคนก็อาจจะเรียกว่าเต้นรูดเสานั่นเองนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าการเต้น pole dance เนี่ยนะตอนพี่สมัยเป็นนักเรียนนะนะพี่ดูบ่อยๆ
ดูที่ไหนต่างประเทศเหรอ
ใช่มันเยอะ strip club strip ที่แปลว่า
เปลื้อง
เออคือไปดูอ่ะไม่ได้ไปเต้นนะไปดู
ก็มันมีทั้งเปลื้องทั้งไม่เปลื้องตอนนี้มันก็พัฒนามาเป็นกีฬาแหละ
อืม
ซึ่งนอกจากจะไปเรียนแล้วต้องทำแคมเปญภาพถ่ายโชว์งามขาด้วยอ่ะเดี๋ยวฝ้ายบอกก่อนว่าคือ Oriental Princess อ่ะเขามีครีมทารักแร้ซึ่งแบบดังมากในโซเชียลอ่ะชื่อว่าครีมทารักแร้ โอ พี ลูกค้าเขาเลยผลิตสินค้าตัวนี้มาใช้สำหรับทาแบบร่องง่ามขาขาหนีบบิกินี่โดยเฉพาะ
เพื่อให้ขาหนีบเรากระจ่างใสใช่ไหม
ใช่เพราะว่าสินค้าของเราในวันนี้คือ
Oriental Princess Bikini Care Perfect Lightening Cream ไอเทมลับนะครับที่จะช่วยให้จุดลับๆขาหนีบแก้มก้นเนียนกระจ่างใสใน สิบห้า วัน ด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ Alfalfa Extract
ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวลดความหมองคล้ำฟื้นฟูผิวให้กระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื่น
และมีชะเอมเทศที่ช่วยยับยั้งการสร้างเมลานินที่ดีที่สุดพร้อมปรับผิวให้กระจ่างใสอ่อนโยนด้วย พี เอช ห้าจุดห้า ไม่มีสารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองแต่อย่างใด
เออ
โอเค งั้นเราพูดว่าไป pole dance กันนะสามสองหนึ่งไป pole dance กัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Fly Me to the Moon นะครับ สถานที่ที่เราจะมาฝึกซ้อมการ pole dance กันนะครับ แล้วก็อยู่กับครูฝึกสอนเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่อโอนะคะก็เป็น
ครับ
co-founder ของ Fly Me to the Moon ค่ะ
ครูโอครับ ครูโอ pole dance มานานหรือยังครับ
หกปีได้ค่ะ
หกปี คือ pole dance กับการรูดเสาคุณผมดูมาเยอะครับตอนเด็กๆ
โอเค
ตาม strip club ต่างประเทศต่างกับ pole dance ตรงนี้ยังไงบ้างครับ
โอเคก็จริงๆแล้วมัน pole dance กับรูดเสาก็จริงๆแล้วแต่คนเรียกประมาณนั้นเนอะแต่ว่าโอว่า
ครับ
pole dance มันจะมีแบบกลิ่นอายของความแบบออกกำลังกายหรือว่าแบบการใช้ความแข็งแรงหรือแบบในมุมมองของกีฬาเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆรูดเสาก็เป็นหนึ่งในแบบจับของ
อ๋อ
pole dance
ครูโอครับพวกผมไม่เคยมาก่อนเลยครับครูโอ
ถูกไหมฮะ
วันนี้ต้องสอนอะไรบ้างครับเพราะว่าพวกเราสุดท้ายแล้วเราต้องแบบถ่ายรูปด้วยเราทำ challenge ถ่ายรูปให้แบบออกมาแบบแฟชั่นนะครับ
จริงๆก็อยากให้ฝึกท่าที่เป็นท่าพื้นฐานแบบว่ามีความแข็งแรงแล้วก็อาจจะมีท่าเซ็กซี่นิดนึง
ครับ แท็กซี่นี่ประมาณไหนครับเนี่ยผมตื่นเต้นเลยเนี่ย
ค่ะวันนี้ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวจะลอง
เอาแข็งแรงอย่างเดียวได้ไหม
ให้ครูโชว์ให้ดู
ให้ครูโชว์สักท่าเลยเหรอ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
โอ้
วันนี้เอาแล้ว
โห
แล้วก็ถ้าผมทำแล้วผมจะกลับมาทำงานวันจันทร์ได้ไหมครับ
สบาย จริงๆมันมันโอเคนะ
โอเค
ไม่ยากไม่ยาก
เฮ้ย
อ่ะเทพลีลาบอยไปเปลี่ยนกางเกงนะคะอันนี้กางเกงที่ต้องเปลี่ยนในวันนี้แล้วก็อย่าลืมใช้สินค้าของลูกค้าด้วยนะคะ โอ พี Bikini ค่ะไปกันค่ะ
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and
ยังไงนะเลิกเสื้อขึ้นอย่างเงี้ย
สี่
เอาวิวไม่ไหวแล้ว
และห้า หกสู้ๆเจ็ด และแปดโอเคจากนั้นค่อยๆเอามือ and ฮุกงาม and ซ้ายจับแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าช้าๆให้เสาหมุนลองดูสิ เย้ สวยมาก ได้แล้วหนึ่งท่าเห็นไหม
เวียนหัวครับครูมึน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  เฮ้ย
ยังไม่หยุดหมุนเลย
โอเค
ผู้ชายเทพลีลา ผู้ชายเทพลีลาเขาเก่งกันทุกคนเลยนะคะ
ผัวใครคะ
ทุกคนเลยยกเว้นพี่เติ๊ดไม่เอา
ใช่ถูกต้องค่ะเราแล้วหนีไปเลย เราจะเป็นอย่างนี้ เราจะ เจอกันทุกคนนะคะเย้
ไอ้ก้าหมุนติ้วเลย
นั่นแหละ
โอ พี Bikini มั่นใจพร้อมทุกกิจกรรม
เออเออถอดเสื้อได้อยู่นะ
ไหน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 
เขามีแบบวิธีการขายนะตรงเนี้ย
ว้าว โอ พี Bikini มั่นใจทุกกิจกรรม
โอเค ประมาณนี้ได้ไหมคะ โอเค
อันนี้ได้
ซื้อพี่ซื้อ
โอ พี Bikini มั่นใจพร้อมทุกกิจกรรม
Got picked twice a day, my type of two a days. Woke up with no plans, what I'ma do today? These are not the same, I got no shoes today.
เขาเขาฝึกรอบนี้ใช่ไหมอ่างั้นสไลด์เอาประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเค
เออ ขอดีค่ะ ใช่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ขอดูว่าองศาได้ไหม เออคนนี้ก็จะมีความอย่างนี้เนอะโอเค yes โอเคค่ะ
ครูตัดสินใจหรือยังคะตอนนี้
โอ้ยคิดไม่ออกเลยอ่ะ เลือกยาก
เป็นยังไงบ้างคะคุณครูนักเรียนสามคน
คือแข็งแกร่งมากไม่อยากจะเชื่อว่าแบบว่าภายนอกที่อาจจะดูแบบว่าสุภาพบุรุษนั้นมีความเป็นสุภาพสตรีซ่อนอยู่ค่ะ มีความแข็งแกร่งแบบ lady lady เอออันนี้ภูมิใจมากจริงๆค่ะสำหรับวันแรกที่เจอกัน ก็คือเป๊ะมากใช้เวลาเรียนแค่แป๊บเดียว แต่ทุกคนสามารถที่จะทำท่าได้แบบพร้อมเพรียง อันนี้ให้คะแนนความพร้อมเพรียงคือ สิบ สิบ แล้วก็เอ่อเข้าใจง่ายต่อท่าไวแล้วก็มีความสู้ ถึงแม้จะมึนแต่ก็แบบลงมาก็ไม่ลืมพลอยเท้าอะไรอย่างเงี้ยประทับใจมากประทับใจมาก
ไม่มีลืมอยู่แล้วครับ
ค่ะ
โอเคครับ
สำหรับแคมเปญภาพนิ่งคุณครูจะให้ใครเป็นผู้ชนะคะ
คือตัดสินยากมากจริงๆเพราะทุกคนแบบมี inner ที่แตกต่างกัน แล้วก็แบบทุกคนมีความตั้งใจในการทำท่ามากๆ แต่ทีนี้โอเคมันก็แบบคืออย่างของคุณเติ๊ดอย่างเงี้ยคุณเติ๊ดก็คือกลับหัว ทั้งที่แบบเฮ้ยไม่เคยกลับหัวมาก่อนเลย แล้วก็ค้างท่าได้นานมาก แล้วก็ทุกคนคือเก่งมาก ทีนี้ถ้าจะให้เลือกหนึ่งหนึ่งคนใช่ไหมก็ อาจจะเลือกบิ๊กบี้ค่ะ
โอ้ย
ธรรมดา
เก่งมากเก่งมากครับบีเก่งมากครับ
ครับขอบคุณครับ
คือเหตุผลก็คือว่าแบบชอบตอนที่เขา improvise อะค่ะ คือเขามีความจิกกล้องกวักมือถกเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดีงามมากค่ะว่างๆมาช่วยสอนหน่อยนะคะ
ได้ครับผมฟรีเลยครับผม
เช็ดเสาเหรอครับ
ฝึกงานจากเชฟสอนก็ได้ครับ
ขอบคุณที่มานะคะวันนี้ค่ะ
คุณครูครับฝากโรงเรียนหน่อยครับ
Fly me to the moon นะคะ คือถ้าใครอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ อย่างแบบอยากลองเรียน pole dance หรือว่าอยากลองเรียนโยคะ fly อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวล ถ้าไม่เคยออกกำลังกาย หรือไม่เคยเล่นมาก่อนก็มาเริ่มกันที่นี่ค่ะ
อืม
ทุกคนน่ารักพร้อมช่วยตลอดเวลาค่ะ
ขอบคุณคุณครูนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ เก่งมากเลยทุกคน
โอ พี Bikini Care Perfect Lightening Cream
ช่วยสร้างความมั่นใจพร้อมรับทุกกิจกรรม มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ในแบบของตัวเอง ให้จุดลับไม่ใช่เรื่องลับๆที่ต้องปิดอีกต่อไป
ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ทดลองกับสัตว์ We never test on animal การันตีคุณภาพด้วยผลทดสอบประสิทธิภาพ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รับประกันความพึงพอใจ ยินดีคืนเงินใน สิบสี่ วัน
ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Oriental Princess ทุกสาขา หรือว่ากดลิงก์ที่ด้านล่างนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ เทพลีลา กับการรูดเสาหรือ pole dance ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะ
เทพลีลา เทพลีลา